เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาพูดคุยกันเข้ามา ทำความรู้จักกันทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีดด้ามงาฝักไม้นะครับ ก็ ที่สำคัญที่วางไว้นะครับด้านบนนะครับอยู่ตรงข้างหลวงพ่อก็จะเป็นมีดด้ามงานะครับด้ามงาฝักไม้เช่นเดียวกัน แต่เป็นมีดขนาดใหญ่นะ เฉพาะใบนะครับนะที่วางไว้ข้างบนนั้นก็อยู่ประมาณ 7-8 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็11 10 นิ้ว 11 นิ้วประมาณนี้นะ แล้วก็ตรงนะครับในใต้ล่างนะครับหลวงพ่อลงมาสักหน่อยก็ล้วนแต่ว่าจะเป็นไม่จะเป็นมีดฝักไม้นะครับนะด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็จะเป็นมีดด้ามงานะครับฝักไม้ ที่วางไว้ให้ท่านชมนะครับนะก็ คือวางเป็น background นะครับให้ท่านได้รับชมไปด้วยว่ากันง่ายนะครับแต่ที่จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมจริงๆจะเป็นมีด ด้ามไม้ฝักไม้เล่มนี้นะครับเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นศิลปะของช่างฉิมนะ แล้วก็ที่วางไว้นะครับนะตรง ด้านล่างนะครับที่ผมวางมีดนะ ทับไว้อยู่นั้นก็จะเป็น ผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานะครับนะเป็นผ้ารอยเท้าที่หลวงพ่อท่านได้ สร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีพ.ศ.นะครับ 2484 นะปี 2484 นะครับก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นเป็นยุค สงครามโลกครั้งที่2นะเป็นที่ยุคที่ เป็นยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะ เรียกว่า พยันนะครับแบบนี้จะหากัน ค่อนข้างที่จะได้ยากเลยทีเดียวนะผมเองก็ได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ เอาไว้นะครับนะ เรียกว่าใครๆก็มองหานะครับนะใครๆก็ต้องการนะ หรือว่าใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับก่อนอื่นนะครับก็ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านนะครับนะเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ อย่าลืมนะครับหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับของผมเมื่อชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่า ในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะก็ อย่าลืมนะครับนะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามากดติดตามนะ หรือก็ที่สำคัญนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับนะเพื่อท่าน จะเขาเรียกว่า เวลาผมอัปโหลดนะอัปโหลดวิดีโอชุดใหม่ๆขึ้นไปนี่ก็จะทำให้ท่านได้รับชมเขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องนะครับนะอย่างต่อเนื่องนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองก็พยายามที่จะนำเอาความหลากหลายนะครับของวัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ในเขตภาคเหนือตอนล่าง นะก็ มีตั้งแต่หลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้น พูดถึงหลวงพ่อเงินนะครับก็ท่านเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับของหลวงพ่อเดิมนะก็เนื่องจากว่า ในสมัยหลวงพ่อเดิมท่านได้อุปสมบทนะครับนะ ท่านได้ เขาเรียกว่า หลวงพ่อเงินนะครับท่านเป็นพระคู่สวดนะเป็นพระคู่สวดนะให้กับหลวงพ่อเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินแล้วก็หลวงพ่อเทศนะครับ วัดสะทะเลนะหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนะ แล้วก็พระอุปชาของท่านนะครับตอนนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อแก้วนะ ก็ เป็นผู้ที่ อุปสมบทให้ท่านนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์นะก็ที่สำคัญนั้นก็เป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า สอนนะครับในการทำให้วิชาอาคมนะครับนะ การสร้างมีดตีมีดนะครับนะอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านสร้างมีดมาก่อนนะท่านสร้างมีดมาก่อนนะครับนะในช่วง หลังๆเนี่ยก็จะมาสอนให้หลวงพ่อลุ่งนะครับนะวัดหนองศรีนวลก็คือตอนหลวงพ่อลุ่งสร้างมีดเนี่ยก็หลวงพ่อเงินก็ท่านก็จะมาเป็นผู้กำกับนะครับ มากำกับนะการวิธีการต่างๆนะให้กับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองศรีนวลของเรานะครับนะ ในยุคนั้นสมัยนั้นเลยนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้จะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ อย่างที่ได้เรียนไปนะครับมีดแต่เล่มนั้นก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่นะครับนะนอกจากจะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับผ่านการคัดกรองมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วที่ยิ่งกว่านั้นต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นนะครับนะ มีความเป็นมาค่อนข้างดีนะ แล้วก็มีประสบการณ์นะครับนะก็ผ่านมาพอสมควรนะอันนี้แต่ละเล่มนะครับที่ผมได้ สะสมเอาไว้นะครับที่สำคัญนะครับมีแต่เล่มที่นำมาขึ้นหน้าจอนะหรือมาทำคลิปแต่วิดีโอก็เป็นมีดแบบ เป็นครูบาอาจารย์นะครับนะ เป็นมีดต้นแบบนะครับสามารถที่จะนำไปเป็นรูปแบบนะครับนะ เวลาท่านจะไปเช่าหาบูชาต่างๆพวกนี้ก็ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนั้นนะครับนะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะได้มีดหมอหลวงพ่อเดิมมีไว้ในครอบครองนะครับไปไว้ในครอบครองจริงๆนั้นการ เลือกก็เป็นสำคัญนะครับนะการพิถีพิถันเขาเรียกว่านะการเลือกต้องมีความพิถีพิถันในการ เข้าไปเลือกชมนะครับนะก็เราอยากจะได้ของดีๆเอาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งอย่างนี้นะครับก็ เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับต้องมีความพิถีพิถันในการที่จะเข้าไปเลือกหรือว่าคัดสรรว่ากันง่ายนะครับนะ โดยพ่อตัวผมเองสมัยผมสะสมนะครับตอนเป็นวัยรุ่นตอนเป็นหนุ่มๆอยู่ก็เรียกว่า ต้องใช้ความพิถีพิถันในการที่จะคัดสรรว่ากันง่ายนะครับนะบางทีเนี่ยไปเจอ5เล่ม10เล่มเนี่ยบางทีผมไม่ได้บูชาสักเล่มก็มีนะครับนะบางที10เล่มเนี่ยได้มาสักเล่มนึงอะไรประมาณนี้นะครับตอน ในยุคที่ผมกำลังเขาเรียกว่า วัยฉกรรจ์อยู่นะครับนะผมเองนี่เป็นผู้ที่ มีความรักความชอบนะครับนะศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมเนี่ยค่อนข้างเป็นพิเศษเลยนะครับต้องเรียกว่าผมเนี่ยเป็นสายตรงของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ พอพูดถึงตรงนี้หลายท่านก็ถามผมมาอาจารย์ Nakarin ไม่มีหลวงพ่ออื่นบ้างเลยเหรอครับประมาณนี้นะครับนะ จริงๆแล้วผมมีทุกหลวงพ่อนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมมีดหลวงพ่อลุ่งมีดหลวงพ่อกันมีดหลวงพ่อโกยและมีดหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองมีทุกอาจารย์นะครับนะ แต่ที่มีมากแล้วก็นะที่ผมได้ ชอบเป็นชีวิตจิตใจจริงๆนั้นก็จะเป็นมีดเทพศาสตราหรือว่าเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะครับนะ เอาละครับวันนี้นะผมจะไม่เกริ่นเยอะแล้วนะครับก็ วันนี้ผมจะนำเอามีดเล่มนี้นะครับนะที่วางไว้อยู่นะครับนะก็ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นมีดขนาดพกพานะครับแต่จะเป็นไซส์ที่อ้วนนิดนึงนะครับเป็นไซส์ที่อ้วนนิดหนึ่งนี่นะครับนี่นะ เป็นมีดนะครับ ดูตรงไหนอย่างไรก็งดงามนะครับนะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นี่นะ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ที่มีความงดงามมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตก็จะซูมให้ท่านเห็นรายละเอียดนะครับนะ ฝักก็จะมีรอยกระเทาะไปนิดหนึ่งนะครับนะก็เป็นเรื่องปกติถ้าเป็นมีดยุคกลางนี่ก็นะครับอายุเป็น 80-90 กว่าปีแล้วนะ มีดเล่มนี้นะครับนะก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ แต่ก็เป็นมีดยุคต้นๆของช่างฉิมนะครับที่ท่านได้มาสร้างมีดตีมีดให้กับหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นนะ เดี๋ยวผมจะให้ท่านได้ชมนะครับที่สำคัญนะครับเป็นมีดด้ามไม้แบบ ไม่ธรรมดานะครับเป็นมีดด้ามไม้ที่แบบไม่ธรรมดาเลยนะก็คือ ตรงปลายด้ามนะครับตรงปลายด้ามเดี๋ยวผมจะท่านนะครับนี่มีรอยจานนะ เป็น ฝีมือนะครับนะเป็นรอยจานคำว่านะโมพุทธายะนะครับนะโมพุทธายะเอาไว้นี่นะครับนะแต่ถ้าดูของจริงแล้วนะครับนะมีดเล่มนี้นะรอยจานจะชัดเจนมากนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่านะ แต่นี้เวลาโดนแสงไฟจะออก มัวมัวนิดหนึ่งนะครับนะจะเป็นฝ้านิดหนึ่งว่ากันง่ายนะ แต่ก็เรียนท่านตรงๆว่ามีดเล่มนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ เต็มไปด้วยรอยจานนะครับนะ นะเป็นมีดด้ามไม้ที่ไม่ธรรมดานะครับนะ รวมนะครับนะเฉพาะใบนะเฉพาะใบเล่มนี้ก็อยู่ที่ 4.5 นะครับนะ 4.5 นิ้ว รวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณ 8 นิ้วนะครับนะอยู่ประมาณ 7-8 นิ้วเนี่ยนะครับนะนี่เล่มนี้นะ นี่นะครับนะที่สำคัญนั้นนะครับนะเป็นศิลปะนะครับการตอกลายคือเป็นน่องสิงห์เดี๋ยวผมขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นจัดๆนะครับนะหลักๆในการทำคลิปทำวิดีโอนะครับส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นซูมนะ ให้ท่านได้รับชมนะครับก็เนื่องจากว่ารายละเอียดเนี่ยสำคัญมาก นะครับนะรายละเอียดของเหล็กของคราบไคลของความเก่าของความเป็นธรรมชาติอันนี้สำคัญมากนะครับผมต้องการให้ท่าน เอาสายตาอันแหลมคมของท่านนะครับนะ ลองมาเข้ามาเยี่ยมชม นะลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ นี่นะ <coughs> นะครับนี่ก็เป็นฝีไม้ลายมือของ ช่างฉิมของเรานะครับพูดถึงช่างฉิมท่านก็เป็นเบอร์ต้นๆของ ทางวัดหนองโพนะครับนะเป็นเบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะที่สำคัญนั้นเป็นช่าง ต้องบอกว่าที่หลวงพ่อเดิมได้คัดเลือกเอาไว้เป็นท่านแรกเลยก็ว่าได้นะครับนะ ส่วนท่านต่อมาก็จะเป็นช่างสอนนะครับนะช่างแมนช่างไข่ช่างทินช่างทมอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นช่างนะครับนะยุคกลางทั้งสิ้นนะเป็นช่างยุคกลางทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับนะพอถอด ใบออกมานะครับก็นะครับ <coughs> นะครับให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในของฝักนะ นี่นะครับนะภายในก็จะเต็มไปด้วยความเก่านี่นะครับนะมีรอยผุนะ ข้างในจะผุนะครับนิดๆแหละว่ากันง่ายนะครับนี่คือความเขาเรียกว่า มีดที่ได้ผ่านกาลเวลามา 80-90 ปีนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะ ก็นะครับนะดูภายนอกว่าเก่าอยู่แต่ถ้าดูข้างในนี่เก่ายิ่งกว่านะครับนี่พยายามให้ท่านได้เห็นได้ชมตรงนี้นะ นะครับทำไงจะให้นะครับเห็นแบบ นะครับนะเจาะลึกนะครับนะให้หลงจ้องไปเลยไม่มีอะไรต้องมาปิดบังกันนะผมต้องการให้ท่านได้ เห็นและก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ถึงความเก่าและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้นนะครับก็อยากให้ท่านได้ดูด้วยสายตาของท่านนะครับนะถึงยุคถึง สมัยหรือเปล่านะประมาณนี้นะครับนะอยากให้เห็นกันอยากให้นะครับนี่นะ โอเคผมขออนุญาตก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับวางในส่วนของฝักเอาไว้ทีนี้มาดูในส่วนของ ใบ <coughs> นะครับนะ มีดเล่มนี้นะครับจะมีลักษณะก็คือใบออกอ้วนนะครับนะ ส่วนใหญ่มีดเนี่ยก็จะเป็นใบผอมเรียวแต่สำหรับมีดเล่มนี้นะครับก็จะมีลักษณะที่ผอมมีลักษณะที่ใบอ้วนหนา นะ ก็ มีรูปแบบที่งดงามแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะบนหน้ากล้องขณะนี้ผมซูมในเรื่องของ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นเสมาจะเป็น ช่อฟ้ากนกนะครับนะช่อฟ้ากนกนะช่อฟ้ากนกก็ บางท่านก็ยังไม่รู้จักนะครับนะถ้าเราไปที่วัดนะครับแล้วก็แหงนนะครับไปดูที่หลังคาโบสถ์นะ ที่มีกระดิ่งนะครับแขวนอยู่บนหน้าจั่วอยู่บนหลังคาโบสถ์ว่ากันง่ายนะ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นช่อฟ้ากนกนะครับที่สำคัญนั้นก็จะเต็มไปด้วยความเข้มขลังนะครับนะ ในเรื่องของคราบไคลก็ดีความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงนะ เขาบอกธรรมชาติเนี่ย จะโกหกคนไม่เป็นนะ คนต่างหากนะครับก็มักจะโกหกกันไปกันมาประมาณนี้นะ แต่ธรรมชาติเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ายืนตรงๆนะครับบอกตรงๆนะที่เหลืออยู่ที่มุมมองของท่านเท่านั้นว่าท่านนั้น มีสายตาแหลมคมแค่ไหนนะครับมีบารมีแค่ไหนก็เท่านั้นเองนะ นี่นะครับนะอยู่ที่การมองนะครับนะ จึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเต็มไปแต่โคลนตมนะเต็มไปด้วยโคลนตมนะครับแต่อีกคนนั้นเขามีสายตาที่แหลมคมไม่ว่าเขาจะมองตรงไหนมุมไหนอย่างไร ก็จะเห็น เต็มไปด้วยดวงดาวนะครับเห็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดประมาณนี้นะ อันนี้การมองนะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองนะครับการมองเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ถ้าคนมองเป็นก็จะเห็นไปด้วยโอกาสนะครับนะ แต่สำหรับคนที่มองไม่เป็นก็เห็นแต่ความว่างเปล่านะครับมีดมันก็เป็นเหล็กธรรมดามันก็มีดก็คือมีดนั่นแหละนะครับไปซื้อท้องตลาดก็เล่มละ100 กว่าบาทประมาณนี้นะก็คิดไปอย่างนั้นนะคิดไปอย่างนั้นสำหรับคนไม่เป็นนะ แต่คนที่เขามองเป็นเนี่ยเขามองลึกนะครับนะเขามองลึกซึ้งเขามองข้ามช็อตนะครับคำว่ามีดหมอนะครับลงท้ายด้วยหมอเนี่ยก็ นอกจากจะมีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะครับในเรื่องของภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับแม้กระทั่งคนที่คิดจะมากระทำย่ำยีนะ นะครับนะสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะถ้าคนมองเข้าไปในจุดนี้ก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะประเมินค่าได้นะครับนะมันหมายถึงชีวิต นะถ้าเรามีไว้ในครอบครองเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนก็สามารถที่จะพกพาติดตัวไปไหนมาไหนไม่ได้ไปได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่งว่ากันง่ายนะครับนะ โดยเฉพาะคนที่ ชอบออกจากบ้านนะครับหรือว่าไปติดต่อนะครับหน้าที่ไปติดต่อธุรกิจหน้าที่การงานนะ โดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยครับนะก็คือสมัยเป็นวัยรุ่นนะอายุยังน้อยๆอยู่นี่ก็เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับคนทำก่อสร้างเนี่ยก็จะมักจะไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะ แล้วก็ที่สำคัญนั้นผมนะครับสมัยก่อนเนี่ยผมก็นะครับนะผมทำ ธุรกิจค่อนข้างที่จะหลายตัวนะหลายตัวเอากันง่ายๆว่าผมเนี่ย แทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยนะครับนะออกเดินทางตลอดเวลานะ ตัวนี้แหละครับจึงทำให้ผมเนี่ยก็ได้รู้จักนะครับนะเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็เรียกว่า ไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะบางคนคิดว่ามีเฉพาะในเขตนครสวรรค์อะไรต่างๆนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมคาจรคาจายนะครับนะที่ผมบอกชื่อเสียงของท่านนั้น คาจรคาจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศนะครับมีอยู่ทุกที่นะ บางคนใกล้เกลือกินด่างก็มีเยอะแยะนะครับบางคนอยู่ไกลแสนไกลนะครับแต่เขาก็มีไว้ก่อนใครมีไว้ในครอบครองว่ากันง่ายนะ เพราะนั้นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับอย่าไปคาดว่ามีเฉพาะในเขตนครสวรรค์ไม่ใช่นะครับมีทุกที่ทุกหนทุกแห่งทำไมพูดอย่างนี้ล่ะผมเองผมไปทั่วประเทศนะ แล้วก็จะไปเจอมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็คือทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะ จังหวัดที่ผมได้ เจอมากที่สุดก็คือในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์นะ เพชรบูรณ์ก็เป็นเขตติดต่อ กับนครสวรรค์นี่แหละนะครับนะ เพราะอำเภอสุดท้ายของ เพชรบูรณ์เนี่ยก็รู้สึกจะเป็น อะไรนะครับอำเภอ เขาเรียกอะไรนะครับอำเภอหนองบัวนะครับอำเภอหนองบัวนี่ก็ติดต่อกับเขตบึงสัมพันธ์นะ แถวแถวตาตะโกนะครับนะนี่ก็เนี่ยเป็นเขตติดต่อนะครับนะระหว่าง อำเภอต่ออำเภอหรือว่าอำเภอสุดท้ายของจังหวัดเพชรบูรณ์ก็จะเป็นบึงสัมพันธ์นะครับนะ อำเภอสุดท้ายของจังหวัดนครสวรรค์ก็จะเป็นหนองบัวนะระหว่างบึงสัมพันธ์กับหนองบัวติดกันนะครับเขตติดต่อกันประมาณนี้นะ นะครับเพราะนั้น มีดหมอนะครับอยู่ในเขตนี้ค่อนข้างที่จะมากนะครับอันนี้เท่าที่ผมได้ไปพบไปเจอนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นทำธุรกิจทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะครับคนทำก่อสร้างก็ไปทุกที่นะครับนะโดยเฉพาะในยุคที่ผมได้ สัญญาบ้านพักนายตำรวจนะครับนะนั่นนะผมก็ไปสร้างนะครับในเมืองเพชรบูรณ์นะก็คือเป็นบ้านพักนายตำรวจนะครับนะแต่ได้ทั่วประเทศนะทั่วประเทศเลยนะครับ อันนี้นะ ผมจะเล่าผมจะแชร์อะไรไปก็ช่างผมเถอะนะครับแต่ว่าอยากให้ท่านนั้นก็คือโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับนะ เพราะว่ามีดนั้นนะครับเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดนะครับเป็นสิ่งที่จะบอกและชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนะครับคนที่จะ สิ่งที่ชี้แนะคนพูดนะครับคนพูดนี้ก็คือจะพูดแบบไหนอย่างไรพูดได้หมดนะครับแต่เมื่อพูดไปแล้วสิ่งที่ท่านเห็นมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ นะครับก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะผมพยายามซูมโฟกัสนะครับในเรื่องของศิลปะ นะ ความปราณีตของฝีมือช่างนะครับนะพูดถึงฝีมือช่างนี่ก็ พูดถึงในเรื่องของลายน่องสิงนะครับนะก็ต้องยกนิ้วให้กับ ช่างฉิมเลยทีเดียวนะครับนะแต่ถ้าเป็นช่างสอนเนี่ยท่านจะมีโดดเด่นก็คือในเรื่องของเสมาใบโพเต็มใบและครึ่งใบนะครับนะ หรือจะเป็นนาคเกี้ยวนะครับต่างๆนะครับนะ แต่ของช่างฉิมเนี่ยก็ที่โดดเด่นจริงๆก็จะเป็นน่องสิงนะครับแต่จริงๆท่านก็ตอกทุกลายนั่นแหละนะ บางท่านก็ถามผมมาอาจารย์ Nakarin ลายของมีดนะครับหลวงพ่อเดิมนั้นมีทั้งหมดกี่ลายนะครับนะแต่นะผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ที่นิยมตอกที่นิยมใช้กันจริงๆนะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่เสมาใบโพครึ่งใบนะอันนี้ที่หนึ่งเลยนะ แล้วก็มาเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะก็เป็นลายที่2ลายที่3ก็จะเป็น นาคเกี้ยวนะครับจะเป็นนาคเกี้ยวลายที่4ก็จะเป็น จักรนารายณ์นะ จะเป็นจักรนารายณ์นะครับลายที่5ก็จะเป็นในเรื่องของ เป็นผีเสื้อกนกนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะมีประมาณ 5-6 ลายนะครับที่เรานิยม เห็นกันมากที่สุดนะ จะเป็นนาคสมพงษ์ก็ดีจะเป็น จักรนารายณ์ก็ดีนะครับก็ล้วนแต่ว่านะที่เราได้พบเจอกันบ่อยๆแต่ถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับนะยุคต้นจริงๆเนี่ยก็บางเล่มเนี่ยก็จะไม่มีการตอกลายนะครับ เอาไว้เลยก็มีนะ ล้นๆเลยก็มีแต่นี่แหละครับก็ถ้าพูดถึงมีดยุคต้นเนี่ยจะมีความหลากหลายเพราะนั้นการดูต้องเป็นผู้ที่ เชี่ยวชาญนะครับเป็นผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆนะครับนะถึงจะพอมองได้นะครับนะ มียุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเนี่ยถ้าเอาความสวยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเอาความใช่ต้องเรียกว่าเต็มนะเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับนะ ให้ท่านได้รับชมนะครับนะผมก็บอกอะไรที่บอกกันได้ก็บอกกันไปนะครับนะอะไรที่บอกไม่ได้ก็ไม่ได้บอกนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อท่านรับชมแล้วนะครับท่านสงสัยตรงไหน ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นเอางี้ดีกว่านะ ก็ให้โทรมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับก็ให้โทรเข้ามานะ สันของมีดก็จะเป็นสันปลาหมอนะครับมีดเล่มนี้จะมีสันหนามากนะครับนะ มีความปราณีตมากๆเลยทีเดียวนะ เอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ24กับ12 วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆหรือว่า ท่านเก่าก็ดีนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะทางช่อง YouTube ของผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างมากนะ เมื่อติดตามรับชมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะก็ในแต่ละคลิปในเจลนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ หรือเข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าทำการเผยแพร่นะครับเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชาบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ให้เป็นที่รู้จักของลูกของหลานนะครับนะคนรุ่นต่อๆไปนะต้องมาช่วยกันนะครับนะเชิดชูบูชาบารมีของครูบาอาจารย์นะครับให้เป็น เรียกว่าสืบสานนะครับนะเรียกว่าจากรุ่นสู่รุ่นว่ากันง่ายนะครับอย่าให้สิ่งดีๆเหล่านี้ก็คือ สูญหายนะครับหรือว่าเลือนลางไปจากโลกใบนี้ว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าเก็บข้อสงสัยไว้เด็ดขาดนะครับนะ อย่าเก็บปัญหาเอาไว้เพียงคนเดียวนะครับก็ท่านก็ สงสัยตรงไหนติดตรงไหนก็สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ